สบาย
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
ตาสาวลาว
มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ กินข้าวเว้ากัน อาหารมื้อนี้ ตำกุ้ง
ตำกุ้ง
จากร้านเจ๊ไก่นะครับ แล้วก็ทอดสามชั้น ฝีมือของคุณมินตรานะครับ มื้อนี้เที่ยงแล้วล่ะนี่
เอ้า
เกือบบ่ายละ เที่ยง 20 นาทีเนาะ ไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอตามนัดมา <coughs> ข้าวเช้า ข้าวเช้ากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวที่บ่ประทับใจเนาะ มื้อนี้ โอ้ กุ้งสด ตำกุ้งสด นี่ ตัวกุ้ง ร้านเจ๊ไก่เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองอุดรนะครับ ขึ้นชื่อ อันนี้เป็นสาขา วางเลย สาขาหนองประจักษ์ แต่เก่าเพิ่นสิอยู่อั่นแถวใต้ฮ่มหมากสำสาใหญ่อยู่หนองประจักษ์
เดี๋ยวนี้บ่เห็นเลยดิ
มันน่าจะเป็นการที่ว่า พื้นที่บ่ให้เนาะ
ไม่มีที่จอดรถ
ที่จอดรถคับแคบ มันก็เลยย้ายไป อยู่ถนนจากเส้นหลังประมง อยู่เส้นหลังประมงนะครับ จอดรถจอดง่ายๆ อยู่ข้างปราสาทจีนนะครับ แต่ว่าร้านใหญ่ปะ ใหญ่เนาะ ตำนี่มีเมนูเป็นเกือบ 100 เมนูหมดแล้วครับ ร้านเมนูอาหารเว้ย แผ่นบักใหญ่เนาะครับ บอกราคาชัดเจน ตามจานนี้ 100 บาท 100 บาท เมนูตำกุ้งสด
มื้อเช้าอยากกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> หนาวๆ ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆ ว่าซั่น ก็ธรรมดาเนาะ อยู่แถวๆ ข้างด้านหน้าโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลศูนย์ ตอนแรกว่าจะย่าง ย่างไปกินอยู่หนองประจักษ์หรือว่าไปกินอยู่รถเนาะ แล้วโอ้ พอกระเทือนนะครับ ในการเปลี่ยนแผนผังหรือเพื่อเปลี่ยนการบริการของโรงพยาบาลมัน ในขั้นตอนมันก็เลย <coughs> เสียเวลาไปนิดนึง
แค่ย่างเข้าร้าน เออ มันสิคือบ่เนาะ <laughs> ข้อยยังคิดในใจแล้ว
เออ ว่าแล้วว่าตัดสินใจให้เจ้าเป็นผู้เลือกเด้
เจ้าว่าทางหน้าหมดแล้ว
ข้อยก็บ่เคยไปทางแถวนั้นเนาะ เหลียวเห็นโค้งๆ มันบ่เหลียวเห็นร้านมัน เจ้าเหลียวเห็นบ่ซั่นน่ะ <laughs> เจ้าก็ยืนนำข้อย เจ้าก็เหลียวบ่เห็นคือกันแม่นบ่ ข้อยก็นึกว่ามันเบิดแล้ว บัดนี้พอดีขากลับมาเอารับยาแล้ว ย่างมาทาง มันจะเป็นทางโค้งๆ ร้านบักใหญ่บักสะอาดสะอาดเลย เสียดาย
คือเป็นตาแซ่บ
บ่เป็นหยัง กินแล้วแล้วไป หม่องใดประทับใจ เฮาก็แวะกินอีก โอ้ ร้านนี้น้อยๆ แซ่บเด้ เฮาก็สิได้เว้า ร้านนี้ โอ้ บ่เป็นก้าว เฮาก็ฮอดบ่เหลียวเบิ่งพุ้นล่ะ แต่ว่านี่เจ้าว่าคักบ่
ฮะ
รสชาติเป็นไง กลมกล่อมดีบ่ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อนะครับ ถ้าเป็นสาขาหนึ่งหรือสาขาใหญ่อะ เพิ่นจะมีฮอดบัตรคิวเลยครับ ร้านเนี่ย เข้าไปต้องจับบัตรคิว รับบัตรคิวก่อน ผู้เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดตามคิวเนาะ
ตอนนี้คนกำลังเลื่อนไป
แม่น คนกำลังจะเข้าร้าน เพราะว่าเป็นช่วงพักเที่ยง ช่วงพักเที่ยงคนหากินข้าว ชื่อร้านว่าร้านส้มตำ แต่ว่าอยู่ในหั้นบ่มีแต่ส้มตำเด้
มีหลายอย่างอยู่
ตุ้มปิ้งย่างก็มี
ปิ้งไก่ก็มี
ปิ้งย่าง ผัดทอด อาหารตามสั่งก็มี
ครบ ส่วนมากเราจะขึ้นชื่อแบบนั้น ร้านส้มตำ ก็คืออยู่ร้านอยู่ดีแซลมอน มันมีแต่ว่าแซลมอน
มีอย่างอื่นนำ
มีผัดไทย ข้าวผัด
คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะ จั่งค่อยมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวมีแต่ก๋วยเตี๋ยว อาหารที่เป็นเส้นคือกัน คืออย่างก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่มีก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวบ่เรือเด้ มันก็คือกันล่ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู เนื้อตุ๋น หมูตุ๋น อิหยังต่างๆ ไก่มะระจั่งซี้นะครับ มันก็แล้วแต่ผู้ใดสิตั้งชื่อไป
โอ้ย อากาศเย็นเนาะ ผู้ใดเผาอีหยังวะ เผายามเว็นเนาะ
PM เป็นฝุ่น เป็นฝุ่นมลพิษ เอิ้นว่า PM 2.5
คือเผายางอะ มะเร็งตายได้ปะเนี่ย
แดดจำ แต่ว่าหนาว เขาว่าจะหนาวจากวันที่ 20 ถึงวันที่ 25 ว่าซั่นเด้ แม่นอยู่มื้อนี้ แต่ว่าวันที่ 26 มันจะหนาวต่อปะ
บ่หนาวแล้วเนาะ เซาหนาวแล้ว เจ้าอยู่บ้านนี่บ่เย็นนะ
เย็น
อาหารเพิ่นเย็นเย็น
ในโรงพยาบาลเย็นมากครับ ช่วงรับยาหรือว่าช่วงที่รอหมอตรวจก็ให้มินตาเอาเจ้าออกไปถ่าอยู่ข้างนอกไป ไปพิงแดดถ่า เพิ่นใส่ไปส่ำนี้ แล้วเพิ่นบ่ใส่เสื้อคลุมเสื้อกันหนาวไป
คือว่าบ่หนาวเนาะ
ผมแก้ให้ก็บ่เอา
ย่านเจ้าหนาว แล้วก็นุ่งแต่อันนี้เลย
นี่ตัวนึง เอาเลยเจ้าตัวนะ ไปรับยา หมอให้ยามาตัวเก่าครับ ตัวเก่าเป๊ะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงยา ผลการตรวจนะครับก็ดี แล้วหมอก็ยังยืนพื้นไว้ให้คือเก่าว่า กินยาคือเก่า บ่ได้เพิ่ม บ่ได้ลดนะครับ ก็คือกินคือเก่าไปก่อน
กินไปเรื่อย
ๆ 4 เดือน มื้อนี้มีตรวจใหญ่นะครับ ตรวจหลายอย่าง ตรวจเลือด ตรวจน้ำตาล ตรวจหยัง ตรวจไต ค่าของไตของหยัง ตรวจเบิดนะครับ หมอก็ว่าไตก็เสื่อมตาม เสื่อมกันไปตามอายุนะ ว่าซั่นนะ แก่มากก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เฮาใช้งานมันโดนแล้วมันก็เสื่อมไปธรรมดา แต่ก็ไปงวดหน้าหมอจะเช็คให้อีกครั้งหนึ่ง ตรวจอีกครั้งหนึ่ง ตรวจไต ค่าน้ำตาลดีขึ้น น้ำตาลสะสมในเลือดก็แค่ 7 นะครับ น้ำตาล 118 น้ำตาลในเลือด ค่าน้ำตาล 118 น้ำตาลสะสม 7 ครับ ไขมันอิหยังก็ดี ดีเบิดนะครับ ก็คือสรุปแล้วก็คือว่าทุกอย่างดีเบิด เผ็ด เผ็ดบักเป็นเนิบๆ เผ็ดลึกๆ กินไปกินมาเรารู้สึกว่ามันเผ็ด
<laughs>
ตอนแรกบ่เผ็ดเด้
แม่น
ผู้เพิ่นเป็นพยาบาล ผู้ช่วยหมอ ผู้เพิ่นนั่นอยู่โต๊ะหมายเลข 10 เพิ่นเหมือนกับว่าเพิ่นเป็นเอฟซีบ่
เพิ่นถามเจ้าอะ
เอ้า อันปีใหม่ หลังสงกรานต์มาค่อยพ้อกันเด้อพ่อ ว่าซั่นเด้ กินซอยจุ๊ได้ตามปกติ
เพิ่นว่าบ่
อันแม่นก็ขอบคุณนะครับ คันเพิ่นเบิ่งอยู่ <laughs> ซอยจุ๊นะ เจ้าตำรับซอยจุ๊เด้ข้อย ผู้แรกเริ่มอีหลี ซอยจุ๊ล้านวิว <laughs>
อิ่มแล้ว พอแล้วบัดนี้
<coughs> ช่วงท้ายนะครับ ด้วยคำของสุภาษิตของพระเนาะ มันว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้ใดบ่เจ็บบ่ป่วยถือว่า โอ้ โชคดีนะครับ โชคดีหลาย สุดยอดหลาย คนที่เขาเจ้าโชคดี เขาเจ้าถืกรางวัลที่ 1 เนี่ย เจ็บเป็นเอ็นอุ่น เขาเจ้าก็บ่ได้คักส่ำคำว่าความบ่มีโรค ก็คือการบ่เจ็บบ่เป็น มื้อนี้พามินตาท่องโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะครับ ช่วงจังหวะที่รอหมอตรวจนะ มันมีเวลาหลายอยู่ ก็เลยพาลาวย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งที่ว่าคนไปหาหมอ ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 แต่ว่าบ่ได้ขึ้นตึกที่ผู้ป่วยเพิ่นรักษาดอกนะครับ ก็คือไปเบิ่งว่าตึกนี้ ตึกนี้เพิ่นรักษาหยัง ตึกนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง ตึกนี้ออกลูก ตึกนี้โรคนั้นโรคนี้จั่งซี้ ประเภทนั้นประเภทนี้ พาลาวย่างเบิ่งนะครับ ใหญ่บ่
บ่อยากย่าง ย้าน
ย้าน
ย้านไปเจอโรค
ใช่ ย้านติดโรค มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ยามนั้น อันอีหลีมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้
ข้อย เรื่องข้อยเป็น ก็คือ ก็บ่ได้ว่าป่วย ป่วยคักป่วยแน่ ป่วยมาลอกปอกแป๊ก <laughs> ป่วยมาลอกปอกแป๊ก
ก็อยากย่างให้รู้ ให้รู้ให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใด คือจั่ง เพราะอย่างน้อยๆ ก็มาเปิดหูเปิดตา ก็คือจั่งที่เขาเจ้ามาเว้าคลิปซุมที่เขาเจ้าบ่เคยไปไส เขาเจ้าก็ว่า เออ โรงพยาบาลมโหสถใหญ่ที่สุด ทันสมัยที่สุด ดีที่สุด ก็คือประมาณนั้นน่ะ
มีแต่ตึกเดียวมโหสถ
อันนั้นคือเมืองหลวงเลย ใหญ่ที่สุดของประเทศเนาะ แต่ว่าอันนี้แค่ระดับจังหวัดเด้เนี่ย
ยังใหญ่กว่าเนาะ
ตึก 10 ชั้นมีจักหลัง
หลายหลัง
จอดรถจักชั้น 10 <laughs> 10 ชั้นตึกจอดรถนะครับ
บ่อนจอดรถคือเป็นตาอึดอัดเนาะ
มันก็พอดี
เข้าไปได้
ลมพอดีนะ กินให้เพิ่น มื้อเที่ยง มื้อยามนั้น ต้องไปหาอันใหม่ บ่ต้องอุ่นกิน
อิ่มเลย
ดูแลสุขภาพได้นะครับ หมอว่า เออ อาการดีขึ้น อันนั้นดีขึ้น อันนี้ดีขึ้น ผมก็พอมีกำลังใจนะครับ ซึ่งเฮาจะบ่ประมาทนะครับ จะบ่ประมาท ดูแลร่างกายไปเรื่อยๆ เพราะว่าร่างกายของเฮา สุขภาพของเฮา บ่มีผู้ใดที่มาดูแลให้เฮาส่ำกับตัวของเฮาเองนะครับ อย่างน้อยๆ อย่างหลายนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วย ญาติมิตร ลูกหลาน ส่งเฮาได้ก็แค่ส่งไปแค่โรงพยาบาล ถ้าเวลาเฮาตายมา ไปส่งเฮาได้ก็ส่งได้แค่กองฟอน เท่านั้นล่ะนะครับ บ่มีผู้ใดที่ว่าจะเฮ็ดได้เกินนั้นเนาะ
อิ่มแล้ว
สำหรับมื้อนี้ อาหารหลังจากไปหาหมอมาเนาะ
ปีใหม่ โชคๆ หมานๆ เนาะ
จะย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับผม เข้าสู่ปีใหม่ในปี 2567 นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขๆ หมานๆ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ที่ดีที่สุดก็คือการรักษาสุขภาพ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่างกายแข็งแรง อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม
มันหยังแข็งๆ ก่อน
สิ่งที่แข็งก็แข็งนะครับ ให้มันแข็งแข็งตลอดไปนะครับ
ว่า
โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามี สำหรับผู้ที่มีแล้วเป็นแล้วก็ขอให้ส่วงให้เซา หรือว่าคนเราเบาบาง ขอให้อยู่กับมัน
ขอให้อยู่ ด้วย อยู่อันหมดไปปีนี้
การใช้ชีวิตกับมันได้อย่างปกติ คืออย่างผมเอง ผมเป็นเบาหวาน ผมก็จะอยู่กับเบาหวาน แบบว่าเราอยู่กับเขาให้ได้ให้เป็นนะครับผม โอเค สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
สบายดี